สติปัฏฐานสี่ สี่ฐาน อาจารย์เนี่ยเอาสองฐานแรกมาวางเหมือนกับเป็นหินสองก้อน ให้เราเนี่ยวางเท้าซ้ายเท้าขวา เพื่อที่จะก้าวไปสู่ฐานที่สาม สามก็จะก้าวไปสู่ฐานที่สี่ ฐานที่สามเนี่ยมันมีแง่งที่จะต้องเนี่ยพูดเนี่ยเยอะเหมือนกัน มันไม่ได้ตรงไปตรงมา เมื่อเช้านี้ก็ได้พูดเรื่องสองด้านของเหรียญอันเดียวกัน สองฐานแรกทำให้เราลดประชากรของเจอรี่ เพื่อที่จะพาเราเนี่ยไปสู่ฐานที่สาม ก็คือวิมุตติสุขหรือช่องว่างของใจ ไปสู่วิมุตติสุขหรือช่องว่างของใจ เพื่อที่จะพาเราไปสู่ฐานที่สี่ ก็คือผัสสะบริสุทธิ์ ฝึกฐานที่สามเมื่อเห็นช่องว่างของใจก็จะเริ่มเห็นเจอรี่ทีละตัว เมื่อเห็นหยดน้ำทีละหยดที่แหมะ เหมือนเห็นหยดน้ำทีละหยดที่แหมะลงบนผิวน้ำ รวมทั้งเห็นการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปของแต่ละความคิด การเห็นเช่นนี้คือการฝึกจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน เรามาเริ่มตรงนี้ก่อนดีกว่า ลดประชากรเจอรี่ ตรงนี้ก็เพื่อที่จะตอบคำถามให้กับคนที่ว่าเมื่อนั่งสมาธิถึงจุดนิ่งแล้วทำไงต่อ ก็คือตอนแรกนะคะ เราก็มาลดประชากรของเจอรี่ เพราะว่าเมื่อประชากรของเจอรี่เนี่ยนะ มันเยอะแยะอย่างนี้เนี่ย มันเหมือนกับเนี่ยน้ำในมหาสมุทรที่มันมีคลื่นลมเต็มไปหมดเลย แล้วเราจะมาหาเจ้าหยดน้ำเนี่ยนะหนึ่งหยดที่มันแหมะลงบนผิวของมหาสมุทรอย่างนี้เนี่ยย่อมเป็นไปไม่ได้แน่นอน ฉะนั้นการฝึกฐานที่หนึ่งกับสองเนี่ยคือมาอยู่กับลมหายใจการเคลื่อนไหวความรู้สึกส่วนกาย ก็เพื่อที่จะลดประชากรของเจอรี่ให้น้อยลง ทำความคิดให้น้อยลง เพื่อว่าเราจะได้เห็นช่องว่างชัดเจนขึ้น แต่ไม่ได้หมายความว่าเจอรี่เนี่ยจะหายไปหมด ไม่ใช่หมายความว่าเจอรี่หายไปหมด ถึงตรงนั้นน่ะเราจะมาจับเจ้าเจอรี่ทีละตัว เหมือนการมองเห็นหยดน้ำค้างหนึ่งหยดที่ตกลงบนผิวน้ำ เราย่อมที่จะสามารถที่จะจับมันได้เนี่ยได้ดีขึ้น ฉะนั้นจากจุดนี้เนี่ยเราก็มาฝึกฐานหนึ่งฐานสองเพื่อที่จะลดประชากรเจอรี่ จนกระทั่งเห็นช่องว่างของใจตรงนี้ เห็นช่องว่างของใจเนี่ยตรงนี้เนี่ยให้น้ำเนี่ยมันนิ่ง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 เพื่อที่จะมามาจับเจอรี่ทีหลัง แต่ตรงนี้สองส่วนตรงนี้ก็คือว่าเมื่อเราเข้าถึงจุดนี้อาจารย์ก็ไปวกเข้าเรื่องนิพพานก่อน ก็คือว่าเอาฐานสามในลักษณะของมีวิมุตติสุขตรงนี้เนี่ยมาชนกับฐานที่สี่บอกว่าเป็นสองด้านของเหรียญอันเดียวกัน อันนี้ส่วนหนึ่งคือเป็นแง่งหนึ่งเป็นส่วนหนึ่งเนี่ยของเรื่องฐานที่สามโอนไปให้ว่าช่องว่างของใจหรือวิมุตติสุขตรงนี้เป็นหน้าตาของบ้านที่สามแล้วกันเมื่อถึงบ้านที่สามมันก็ชนกับบ้านหลังที่สี่เหมือนกับสองด้านของเหรียญอันเดียวกัน เพราะว่าเมื่อถึงวิมุตติสุขช่องว่างของใจคุณก็จะรับรู้ทุกอย่างอย่างเป็นภาษาบริสุทธิ์เข้าใจนะคะ ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยส่วนหนึ่งเป็นการปฏิบัติเนี่ยส่วนหนึ่ง